สวัสดีครับ ผมลอยชุนพงทอง Debate of the Century เป็นการดีเบตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 20 ความเชื่อของไอน์สไตน์นั้น อนาคตเป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไปตามหลักปัจจัยการ ถ้ารู้เหตุและปัจจัย และกฎเกณฑ์ครบถ้วนแล้ว เรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริงทั้งหลายทั้งปวงแล้ว สามารถทำนายอนาคตได้ ขณะที่นิวส์บอร์บอกว่าต่อให้รู้ทั้งหมด เรียกว่ารู้แจ้งเลย ก็ทำนายอนาคตไม่ได้ ทีนี้มาถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้สองอย่าง แล้วตกลงอ่ะ พระองค์เชื่อยังไงกันแน่ อนาคตเป็นไปตามเหตุและปัจจัย หรืออนาคตยังไม่แน่นอน สองอย่างนี้มันมีความขัดแย้งกันอยู่ แต่สิ่งที่เป็น axiom จะต้องเป็นสัจธรรมที่แท้จริง สัจธรรมที่ไม่สามารถขัดแย้งได้ คำพูดฝั่งไหนที่เป็น axiom ในปี 1972 มีการพิสูจน์ด้วยเครื่องมือที่ซับซ้อนมาก แสดงให้เห็นว่าแม้นเรารู้ condition ทั้งหมดทั้งปวงตั้งแต่ Big Bang มาแล้วเนี่ย มันยังทำนายอนาคตไม่ได้เลย มันยังมีการแปรผันมีการเปลี่ยนได้ และข้อสรุปของ Quantum Mechanics จนถึงทุกวันนี้ก็คือ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่เราไม่ได้ปฏิเสธหลักเหตุปัจจัย เราได้ข้อสรุปเพิ่มเติมว่าหลักเหตุและปัจจัยนั้นมันมีช่องโหว่ มันมีแนวโน้มที่จะเป็นไป แต่ว่ามันไม่แน่นอน คือมันคลาดเคลื่อนได้ ในทางฟิสิกส์การพยากรณ์วัตถุขนาดใหญ่ อย่างเช่นตำแหน่งของดวงจันทร์ ตำแหน่งของโลก หรือแม้แต่ยานอวกาศเนี่ย มันสามารถพยากรณ์ตามเหตุและปัจจัยได้ง่าย ความคลาดเคลื่อนนั้นมันน้อยมาก แต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็น subatomic ก็คือเล็กไปกว่าอะตอม ไม่สามารถคาดการณ์ได้ และความคิดของมนุษย์นั้นมันอยู่ในระดับที่เรียกว่าควอนตัม ก็คือมันเล็กแบบที่เล็กไปกว่าอะตอม ด้วยเหตุนี้ความคิดของมนุษย์ก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ และเมื่อความคิดเปลี่ยน ก็นำไปสู่สิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงตามความคิดของมนุษย์ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ เราสามารถคาดการณ์อุบัติเหตุในอีก1วินาทีข้างหน้า ถ้าเกิดคุณขับรถอยู่ อย่างนี้พอได้ แต่จะให้คาดการณ์อุบัติเหตุวันพรุ่งนี้ทำไม่ได้ มันไกลเกินไป เพราะปัจจัยที่จะมาใช้นั้นมันยังอยู่ในระดับควอนตัม ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะเดินทางหรือเปล่า จะไปไหน เมื่อไหร่ อย่างไร สัมพันธ์กับวัตถุอื่นอย่างไร อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไกลและที่มันเกี่ยวข้องกับวัตถุที่มันเล็กมากๆ ก็คือความคิดของมนุษย์เนี่ย มาจากควอนตัม ไม่สามารถคาดการณ์ได้ หรือคาดการณ์ได้ยากมาก แต่ถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตและมีขนาดใหญ่ อันนี้คาดการณ์ได้ง่าย และผลจากหลักการข้อนี้ ทำให้เรารู้ว่าความคิดของไอน์สไตน์ไม่ถูกต้อง นีลส์ บอร์ถูกต้อง อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน Axiom ของพราหมณ์ฮินดูที่บอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่ถูกต้อง ท่านพระพุทธทาสก็สอนทำดีดี ทำชั่วชั่ว ชีวิตไม่จำเป็นจะต้องได้รับความยุติธรรมเสมอไป และถ้าเกิดก่อนที่คุณจะตาย อย่างน้อยคุณก็ต้องควรจะรู้ถึงสัจธรรมข้อนี้ ว่าชีวิตนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องได้รับความยุติธรรมเสมอไป และอนาคตทำนายไม่ได้ อนาคตมีความไม่แน่นอน หลักการอะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับแอ็กเซียมข้อนี้ ถือว่า ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในพุทธศาสนา เช่น มีการอ้างว่ามีพุทธทำนายนะว่าจะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งมาเกิดอีก 2,500 ปีข้างหน้า ไอ้แบบเนี้ยคุณเชื่อได้ไหม คุณเชื่อไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกับสัจธรรมข้อที่2 หลักเหตุปัจจัยนั้นมันมีช่องโหว่ มันมีรูรั่ว คุณสามารถทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณรู้ ความเป็นไป คุณสามารถทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้น ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไป มันมีแนวโน้มที่คุณจะได้รับความยุติธรรม แต่มันไม่มีอะไรมาการันตีว่าคุณจะต้องได้รับความยุติธรรม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรม ก็ขอให้รู้เอาไว้ว่าพระเจ้าได้บอกเอาไว้แล้วในสัจธรรมข้อที่2 ชีวิตไม่จำเป็นจะต้องได้รับความยุติธรรมเสมอไป เพราะมันมีสิ่งที่ไม่แน่นอนอยู่ มันไม่ได้เป็นไปตามหลักเหตุและปัจจัยเสมอไป และ axiom ข้อที่2นี้สอดคล้องกับหลักควอนตัมฟิสิกส์สมัยใหม่ เพราะฉะนั้นหลักการที่เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สัจธรรม สิ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือทำดีมันก็ดีนั่นแหละทำชั่วมันก็ชั่ว มันไม่มีแล้วครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันมีแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่นและนี่คือ axiom เป็นสิ่งที่คุณเถียงไม่ได้ คุณพยายามคุณอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่มันมีแนวโน้มที่คุณจะสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่พยายาม ก่อนที่ผมจะพูดถึง axiom ข้อที่3ของพุทธนั้น ผมอยากให้เข้าใจ axiom ข้อที่2ของพราหมณ์ซะก่อนที่ว่าทุกชีวิตมีดวงวิญญาณเนี่ยซึ่งตรงกับ axiom ข้อที่2ของศาสนาผีหรือศาสนาของไทยโบราณ ก็คือทุกชีวิตมีขวัญ คำว่าอาตมันแปลว่าตัวตนที่เกิดได้ดับได้ที่ตระหนักได้ก็คือตัวตนของคุณที่คุณรับรู้อยู่ในขณะนี้ ในทางอภิธรรมนั้นตัวตนนี้เป็นเรื่องสมมุติและคำที่สองปรมาตมันเป็นอัตมันสูงสุดที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นความเชื่อของพราหมณ์ที่ว่าทุกคนมีปรมาตมันหรือดวงวิญญาณ เป็นของแท้ที่อยู่ในกายคุณถ้าเป็นศาสนาผีก็คือเป็นขวัญที่อยู่ในมิ่งมิ่งก็คือร่างกาย คำว่ามิ่งขวัญก็คือ ทั้งร่างกายและดวงวิญญาณ คนไทยชอบพูดเป็นมิ่งเป็นขวัญก็มาจากคำนี้ และความเชื่อของพราหมณ์เนี่ยเขาต้องค้นหาปรมาตมันให้ได้ นักบวชสิทธัตถะใช้เวลา6ปี และล้มเหลวไม่ค้นพบปรมาตมัน และท่านก็สรุปว่ามันไม่มีหรอกปรมาตมันน่ะ ขณะที่พราหมณ์คนอื่นเขาบอกว่ามี นักบวชสิทธัตถะไม่ค้นพบเองต่างหากอันนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียง ที่คนพุทธกับคนพราหมณ์เขาเถียงกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายในขณะนี้เป็นฝั่งพุทธก็ต้องบอกว่ามันไม่มี ใช้เวลาหา6ปีแล้วมันก็ไม่มีไอ้ตัวตนที่แท้จริงเนี่ยนั่งสมาธิจนถึงขั้นสูงสุดก็ไม่มีหาไม่พบเพราะฉะนั้นสัจธรรมข้อนี้ของพราหมณ์ก็ไม่เป็นจริง คือพราหมณ์เขาเชื่อว่าถ้าเกิดค้นพบปรมาตมันแล้วจะนำไปสู่การดับทุกข์อย่างถาวรก็คือค้นพบดวงวิญญาณของตนเอง นักบวชสิทธัตถะบอกว่าค้นมา6 ปีแล้วไม่มี ไม่เจอ และคิดว่ามันไม่มี และการดับทุกข์นั้นไปค้นหาแบบเนี้ยมันไม่มีทางดับทุกข์ได้ และผมอยากจะสรุปตรงนี้ว่าในเมื่อปรมาตมันไม่มี ก็คือตัวตนสูงสุดในร่างกายมันไม่มีไอ้ตัวดวงวิญญาณมันก็ไม่มีด้วย และสัจธรรมข้อนี้เรียกว่าเป็น signature ของพระพุทธเจ้าเลย ถ้าสำนักใดหรือนิกายใดที่อ้างว่าเป็นพุทธแล้วขัดแย้งกับ axiom ข้อที่3ก็ไม่ถือว่าเป็นพุทธละ เวลาเขาพูดถึงพุทธศาสนาจากศาสนาอื่นหรือการเรียนปรัชญาก็ตามเวลาพูดถึงความคิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะพูดถึงสัจธรรมข้อนี้เป็นตัวแทนของปรัชญาของพุทธ แต่ข้อนี้เนี่ยมันอธิบายยากผมจะต้องเริ่มจากความจริงตามธรรมชาติในวิทยาศาสตร์ซะก่อน ไวรัสเนี่ยมันเป็นกึ่งสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยโมเลกุล DNA RNA อะไรก็แล้วแต่นะมันมีโครงสร้างของมันตัวมันไม่ได้ตันแต่ว่ามันเป็นโครงที่ถักกันขึ้นมาใน DNA มันก็เป็นเกลียวเป็นโครงร่างที่จะรักษาไม่ให้มันบูบี้บุ๋มบิ๋มไปโดยง่ายตามรูปที่คุณเห็นถ้าเกิดส่องเข้าไปใน DNA คุณก็จะเห็นว่ามันประกอบด้วยโมเลกุลจำพวกน้ำตาลและก็โปรตีนก็คือไฮโดรคาร์บอนแต่คุณดูให้ดีสิข้างในมันมีแต่ช่องว่าง ช่องว่างเต็มไปหมด และถ้าเกิดคุณส่องเข้าไป1โมเลกุลมันก็จะประกอบด้วยอะตอมและสิ่งที่มันอยู่ระหว่างอะตอมมันคืออะไรมันก็คือช่องว่างอย่ากันนั้นเลยส่องเข้าไปที่อะตอมเลยนะดูว่าข้างในอะตอมมันคืออะไรแล้ว 99.999% มันก็คือความว่างเปล่ามันมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเล็กนิดเดียวเล็กกว่ารูปที่คุณเห็นเยอะเลยนะอันนี้ก็คือเขาทำให้ดูง่ายเท่านั้นเองอิเล็กตรอนที่โคจรรอบเป็นลักษณะของหมอกอิเล็กตรอนถ้าเกิดส่องเข้าไปใน particle เหล่านี้เรียกว่าเป็นอยากจะรู้ข้างในมันประกอบด้วยอะไร วิธีการที่เขาทำก็คือเอามาชนกันเลยที่เรียกว่าเซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์สร้างเครื่องมือขนาดยักษ์และเขาก็ไม่ผิดคาดก็คือมันประกอบด้วยความว่างเปล่าซะเป็นส่วนใหญ่มันเป็นพลังงานมันไม่มีเนื้อสารที่แท้จริง ทีนี้ แอ็กเซียมข้อที่3ของพระเจ้าเนี่ยมันก็สอดคล้องกัน ชีวิตนั้นมันเป็นการประชุมของขันธ์ การประชุมของร่างกายและจิตใจ และจิตใจนั้นสามารถแยกออกเป็นส่วนๆได้ 4-5 ส่วน และถ้าเกิดคุณเข้าไปส่องแต่ละส่วน คุณจะรู้ว่าแต่ละส่วนนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลย ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนเลย จึงไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือเดรัจฉาน ต่างไม่มีตัวตนที่แท้จริง เพราะขันธ์ทั้งหมดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต และผลของ สัจธรรมข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าอัตมันหรือตัวตนเนี่ย ไม่มีอยู่จริงตามธรรมชาติ มันเป็นแค่การสมมุติ ที่จิตสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นปรมาตมัน หรือที่เรียกว่าอัตมันสูงสุด ซึ่งเป็นดวงวิญญาณเนี่ยนะ ก็ไม่มีจริง และนี่คือสัจธรรมที่เข้าใจยากที่สุดในพุทธศาสนา ถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมข้อนี้คุณทะลุเลย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกนั้นก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจในขณะนี้ แต่ขออย่างเดียวก็คืออย่าปฏิเสธ อย่าปฏิเสธ3ข้อที่พระพุทธเจ้าค้นพบ และนำมาเล่าให้ฟัง วันหนึ่งจิตทุกคนไม่ว่าอรหันต์หรือคนธรรมดาก็ตาม มันมีเรื่องมากระทบตลอดแหละ แล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา สภาพธรรมชาตินี้มีชื่อในบาลีว่าทุกขัง ข้อที่2หลักเหตุและปัจจัยนั้นถูกต้องแต่ว่ามันมีช่องโหว่ อนาคตทำนายไม่ได้ สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ความยุติธรรมอย่างเที่ยงแท้นั้น ไม่มีในโลก ถ้าเกิดคุณได้รับความไม่ยุติธรรมก็ขอให้รู้ว่านี่คือสัจธรรมของชีวิต บาลีเรียกว่าสภาพอนิจจัง และทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือเดรัจฉาน ต่างไม่มีตัวตนที่แท้จริง ในบาลีทุกชีวิตอยู่ในสภาพที่เรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ปรมาตมัน แอ็กเซียมทั้ง3ข้อ มีชื่อในบาลีว่าไตรลักษณ์หรือลักษณะ3ประการของธรรมชาติของชีวิต และนี่คือสัจธรรมชีวิตของพระพุทธเจ้า ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าศาสนาพุทธตั้งอยู่บนพื้นฐานของ3 axiom นี้ ถ้ามีคำสอนใดที่ขัดแย้งกับ3 axiom นี้ ก็ถือว่าอยู่นอกกรอบพุทธศาสนา และผมไม่ได้หมายความว่าศาสนาพุทธหรือคนที่เชื่อ3 axiom นี้จะดีเด่นไปกว่าคนที่เชื่อศาสนาอื่นนะครับ ศาสนาอื่นเขาก็มีดีเหมือนกัน และปลายทางของทุกศาสนามาบรรจบที่เดียวกัน ก็คือสอนให้คน มีความรักมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ นำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แต่การบรรยายของผมนั้น ผมบรรยายในแง่พุทธธรรม เพราะฉะนั้นผมต้องอธิบายสิ่งต่างๆ โดยใช้หลักของพุทธศาสนาเป็นเกณฑ์ และผมจะอธิบายเฉพาะส่วนที่สอดคล้องกับความเป็นเหตุเป็นผล มีความถูกต้องน่าเชื่อถือได้ จากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มาหลายสิบปี แล้วก็ฝากกลุ่มและเพจของ Facebook ก็คือคุณเข้าไป Facebook แล้วก็เสิร์ชหากลุ่มสนทนาชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ แล้วก็เพจหลักคิดของพระพุทธเจ้า คลิปอะไรต่างๆที่ผมออกเนี่ยผมก็จะไปโพสต์ในนั้น และบางทีไม่ได้ทำเป็นคลิป ผมก็พิมพ์ลงไป เพื่อเป็นการสื่อสารสั้นๆ แล้วก็ติดตามสาระดีๆจากผมได้จากมีเดียที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี ในคลิปของคณิตศาสตร์ม.ปลายนั้นไม่มีโฆษณา เพราะไม่จำเป็นที่ YouTube จะต้องมาโปรโมทคลิปเหล่านี้นะ มันเป็นคลิปของทางวิชาการจริงๆ แล้วก็ฝากกลุ่มสนทนาเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มดาราศาสตร์บวก STEM STEM ก็ย่อมาจาก Science Technology Engineering and Mathematics ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ